สวัสดีค่ะนจพ.พาทัวร์นะคะ ปี 2567 นะคะ ข้าพเจ้านางสาวจารุวรรณมณีศักดิ์ค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่การเงินของมูลนิธิสื่อสร้างสุขค่ะ วันนี้นะคะเป็นตัวแทนของนจพ.ของมูลนิธินะคะ แล้วก็มาพร้อมกับน้องพลอยนะคะ เดี๋ยวให้น้องพลอยลองแนะนำตัวนะคะ น้องพลอยเป็น ผู้พิการทางการ ได้ยินนะคะ พูดได้นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวลองให้น้องพลอยแนะนำตัวดูค่ะ
สวัสดีค่ะ ไป ไปดี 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 ดี ค่ะ
<laughs> โอเค น้องพลอย พูดได้นิดนึงนะคะ เวลาเราสื่อสารกับน้องก็จะสื่อสารโดยการเขียนแล้วก็สื่อสารโดยการพูด ได้เป็นบางคำนะคะ น้องชื่อนางสาวปานไพรินพันศรีใช่ไหมคะ ทำหน้าที่ในองค์กรก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ ผลิตสื่อมัลติมีเดียนะคะ มีหน้าที่ในการจัดทำสื่อแบนเนอร์ค่ะ จัดทำวิดีโอค่ะ ถ่ายภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวเวลาจัดกิจกรรมนอกสถานที่ต่างๆนะคะ หรือว่ากิจกรรมในองค์กรค่ะ โอเคสำหรับ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปพบกับ หัวหน้าองค์กรค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปคุยกับพี่นุชนะคะว่า ความเป็นมาองค์กรนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ แล้วก็รู้จักโครงการจ้างงานคนพิการนี้ยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่นุชค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ
อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า รู้จักโครงการการจ้างงานคนพิการนี้ยังไง แล้วก็ความเป็นมาขององค์กรเราเนี่ย ทำงานเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ค่ะมูลนิธิสื่อสร้างสุขของเรานะคะก็จดทะเบียนในปี 2556 ค่ะจดทะเบียนเป็นมูลนิธินะคะแล้วก็มีเป้าหมายก็คือการใช้สื่อเป็นเครื่องมือในการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนท้องถิ่นนะคะเราก็มีงานอยู่หลายด้านนะคะแต่ว่าเรื่องการจ้างงานคนพิการเนี่ยมีโอกาสได้พาน้องเนี่ยไปตรวจแปลงของศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการบ้านศรีวนาลัยก็ได้รับคำแนะนำ จากผอ.ที่นั่นนะคะว่ามีโครงการจ้างงานคนพิการให้มาสมัครนะคะก็เลยได้ทำเรื่องประกาศรับสมัครคนพิการแล้วก็มีน้องพลอยเข้ามาสมัครงานที่สำนักงานแล้วก็ผ่านการคัดเลือกค่ะ
ค่ะ
สำหรับงานของมูลนิธิสื่อสร้างสุขมีอยู่4งานหลักๆนะคะงานแรกก็คืองาน สื่อโมโจอีสานหรือว่าการ พิทักษ์ความจริง การตรวจสอบข่าวลวง การทวงความจริงนะคะ ซึ่งมีทางพี่ต้อมเป็นหัวหน้าโครงการนะคะ แล้วก็มีงานคนอุบล 1.9 ล้านคน ปลูกต้นไม้ 1.9 ล้านต้น ที่เป็น MOU ในระดับจังหวัดชวนคนมาเพิ่มพื้นที่ป่านะคะ มีงานสื่อสารสาธารณะด้วยนะคะ แล้วก็งานสุดท้ายก็คืองานโครงการกินสบายใจที่เราใช้เรื่องของการสื่อสารเนี่ยเป็นเครื่องมือ แล้วก็สร้างการมีส่วนร่วม ให้คนที่อยู่ตลอดห่วงโซ่อาหารเนี่ยได้มาทำงานเรื่องอาหารปลอดภัยด้วยเกษตรอินทรีย์ด้วยกันค่ะ
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยว
ค่ะเดี๋ยวกินสบายใจนี้ไปเจอกับมุตาในพื้นที่เลย
โอเคค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปพบกับน้องมุตามุทิตาพลสวัสดิ์นะคะใน พูดเกี่ยวกับโครงการกินสบายใจนะคะที่ว่าน้องพลอยได้ไปช่วยงานอะไรบ้างนะคะสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวมุทิตาพลสวัสดิ์ค่ะ เป็นผู้ประสานงานของโครงการกินสบายใจค่ะ สำหรับโครงการกินสบายใจของเรานะคะ จะทำหน้าที่ส่งเสริมเกษตรกรตลอดห่วงโซ่อาหารเลยนะคะ ทั้งการผลิต การดูแลรักษาพืชนะคะ แล้วก็ส่งเสริมทางด้านการตลาดด้วยนะคะ สำหรับงานที่น้องพลอยได้รับ มอบหมายให้ทำนะคะ ในโครงการของกินสบายใจนะคะ ก็จะมีการ เก็บวิดีโอนะคะ เก็บ ภาพถ่ายนะคะ เก็บภาพถ่ายเพื่อเอามาโปรโมทหรือทำแบนเนอร์นะคะ อย่างเช่นงานนี้นะคะ ที่น้องพลอยกำลังทำอยู่นะคะ ก็จะเป็นแบนเนอร์นะคะ ที่เอาไว้ใช้ในตลาดเขียวนะคะ แจกให้กับเกษตรกรนะคะ เอาไว้ตั้งไว้ ในหน้าร้านของตนเองแบบนี้นะคะ ไป แปลงสุดท้าย โอ้ อันสุดท้าย
ตำถั่วแบบแซ่บแบบอร่อย
แล้วหนูต้องไปหนู
เป็นไหม เป็นไหมหรือตำถั่ว ค่ะ พี่นุชคะจอยอยากรู้ว่า จุดอ่อนจุดแข็งในการทำงานของน้องเนี่ย มีอะไรบ้างแล้วเราจะมีแนวทางในการทำงานกับน้องเนี่ยยังไงแนวทางการพัฒนานะคะ
ค่ะ คือตอนนี้เราก็ทำงานมาประมาณ 6 เดือนเนาะ
ค่ะ
ยังไม่ได้ครบปีนะคะ น้องพลอยก็ทำหน้าที่ในการเรียนรู้การถ่ายภาพ
ค่ะ
ทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว การถ่าย การทำวิดีโอนะคะการทำกราฟิกต่างๆ
ค่ะ
เราก็มองว่าถ้าเป็นงานศิลปะเป็นชิ้นงานสื่อเนี่ยที่น้องเคยทำมาน้องพลอยเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากๆ ในการออกแบบงานในการทำงานศิลปะ
อืม
เพราะว่าเขาจบด้านนี้มา
ค่ะ
แต่ว่าจุดที่น้องยังต้องพัฒนาต่อคือการสื่อสาร นะคะ น้องยังไม่สามารถที่จะฟังหรือว่าพูดหรือว่าสื่อสารกับ เพื่อนร่วมงานหรือกับกลุ่มคนที่เราเข้าไปทำงานได้ด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องมีคนหนึ่งคนที่ต้องมาช่วยน้องตรงนี้ แต่ในอนาคตถ้าน้องทำงานไปเรียนรู้ไปแล้วก็
ค่ะ
หัดพูด หัดฟัง นะคะ หัดสื่อสารต่างๆ จับประเด็น แล้วก็เอามา create เป็นเรื่องราวที่จะนำไปสื่อสารเนี่ย ถ้าน้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ มีโอกาสทำงานไปนานๆเนี่ย น้องก็จะเป็นคนที่ทำงานได้ดีคนหนึ่งเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องให้น้องหัดเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเติมเรื่องการสื่อสาร แล้วก็ระหว่างนี้เราก็ต้องเป็นพี่เลี้ยงให้น้องในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวจอยจะพาไปพูดคุยกับพี่ต้อมนะคะในแนวทางการพัฒนาหรือว่าแนวทางองค์กรนะคะในอนาคตนะคะว่าในการศักยภาพขององค์กรเนี่ยในการที่จะจ้างงานคนพิการเนี่ยค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวจอยพาไปพบกับพี่ต้อมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่บอก <laughs> สวัสดีค่ะพี่ต้อมพี่ปุ๋ย
อ้าวสวัสดีครับน้องจอยน้องพลอย
สวัสดีค่ะ
ครับ
ต้อมคะวันนี้
ครับผม
จอยเห็นว่า
อ่า
มีรายการของสื่อสร้างสุขด้วย
ใช่ใช่
ในรายการสื่อสร้างสุขเนี่ยเหมือนจะมีจัดทุกวันพุธใช่ไหมคะ2 ทุ่มเนาะแล้วน้องพลอยมีส่วนช่วยอะไรบ้างคะในรายการนั้น
อืม ใช่ใช่ ฮะ อืม รายการสื่อสร้างสุขเนี่ย ซึ่งเราเรียกชื่อรายการว่าไลฟ์สร้างสุขนะฮะเป็นรายการออกอากาศสดทางเพจของสื่อสร้างสุขซึ่ง
ค่ะ
ช่วง2 ทุ่มถึง3 ทุ่มในแต่ละวันพุธนะครับพลอยก็จะมีส่วนในการนี่นะฮะนี่
ค่ะ
fact checker เนี่ยอย่างเช่น ตอนที่ผ่านมาวันพุธที่แล้วเนี่ยพลอยเขาก็จะทำแบนเนอร์ให้เป็นแบนเนอร์โฆษณาครับ แบนเนอร์เป็นแบนเนอร์ประชาสัมพันธ์ว่าสัปดาห์นี้วิทยากรจะเป็นใครผู้ดำเนินรายการจะเป็นใครจะมีประเด็นอะไร
ประชาสัมพันธ์ อืม
มาพูดคุยซึ่งพลอยเขาก็จะคือในทุกๆวันจันทร์
ค่ะ
เราก็จะมีการรับข้อมูลจากผู้ประสานงานประเด็นนะครับผู้ประสานงานประเด็นก็จะประสานงาน
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าวิทยากร
ค่ะ
ในแต่ละคลิปนะครับประสานงานพิธีกรนะครับ แล้ว ก็หารูปภาพมาให้ พลอยเขาเนี่ยทำแบนเนอร์ซึ่งเป็นรูปภาพของเนี่ยฮะรูปภาพของวิทยากรแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนซึ่งพลอยก็จะมีใช่พลอยก็จะมีหน้าที่ในการออกแบบ
ค่ะ แต่ละประเด็นเนาะ
ออกแบบว่า ไอ้ภาพคนนี้จะอยู่ตรงไหน แล้วก็หัวข้อประเด็นจะออกอากาศวันไหนเวลาเท่าไหร่ช่องทางการออกอากาศตรงไหนอย่างเงี้ยนี่ก็จะเป็นงานที่พลอยทำประจำซึ่งงานตัวนี้จะปิดจ็อบในวันอังคารไม่เกินอังคารเช้า เพราะว่า
ค่ะเพื่อโปรโมทใช่ไหมคะ
ใช่เช้าวันจันทร์มาพลอยต้องรับงานตัวนี้แล้วประมาณสักวันอังคารเช้าอีกวันหนึ่งต้องได้โปรโมทแล้วเพราะรายการจะออกอากาศวันพุธ
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นงานของพลอยครับ
ค่ะ ถ้าสมมุติว่านะคะองค์กรเนี่ยจะมีการจ้างงานคนพิการเนี่ยพี่ต้อมคิดว่าแนวทางในการที่จะพัฒนาศักยภาพคนพิการแล้วก็
ครับ
การจ้างงานของคนพิการในอนาคตขององค์กรเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม ครับ มันก็คงจะต้องบวกกันสองฝ่าย
ค่ะ
ฝ่ายที่หนึ่งก็คือ เราก็ต้องดูศักยภาพของคนพิการคนนั้นว่า เขาเนี่ยถนัดอะไรเขามีประสบการณ์อะไรหรือเขาทำงาน
ค่ะ
อะไรมาก่อนหรือเขาเรียนสาขาไหนมาก่อนนะครับอันที่หนึ่งเนาะอันที่สององค์กรเราทำงานเรื่อง
อืม ค่ะ
การทำสื่อนะฮะการผลิตสื่อการอบรมนักสื่อสาร แล้วก็การใช้สื่อเพื่อเป็นเครื่องมือในการ เสริมพลัง
ค่ะ
ชุมชนนะฮะ
ค่ะ
การใช้สื่อเพื่อช่วยชุมชนหรือว่าเครือข่ายในการโปรโมทเรื่องต่างๆแล้วทำให้ชุมชนหรือว่าเครือข่ายเขาเนี่ยมีช่องทางในการสื่อสารเพราะฉะนั้นองค์กรเรามี
ค่ะ อืม
พันธกิจงานด้านนี้นะครับ
ค่ะ
ตัวคนพิการเอง ก็ต้องเข้ามาสนับสนุนองค์กรเราก็ต้องดูว่า สองส่วนนี้มันแมทกันยังไงอย่างพลอยเนี่ยเขาเรียนเรื่องกราฟิก เรียนเรื่องการออกแบบมาซึ่งตรงสายพอดีนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะรับได้
ค่ะ ขอบคุณพี่ต้อมมากนะคะ
ได้ซึ่งการมีพลอยเข้ามามันก็ทำให้ องค์กรมีสีสันคือเมื่อก่อนเราขาด graphic designer เราขาดคนที่จะ ต่อให้มีก็คือ เราก็ต้องจ้างคนข้างนอกเพราะว่าคนข้างนอกเหมือนกับว่า รับงานจากเราซึ่งไม่มีคนมาทำงานตรงนี้เป็นหลัก
ค่ะ
พอตอนนี้มีพลอยเข้ามาปุ๊บก็ถือว่าช่วยได้เยอะเพราะว่าเราไม่ต้อง ไปจ้างน้องที่เป็นพาร์ทไทม์พลอยก็มานั่งอยู่ตรงนี้ก็ถือว่า อาจจะไม่ได้เต็มที่เหมือนกับคนที่เป็น special
ค่ะ
แต่ว่าก็ผ่อนแรงได้และเราก็สามารถที่จะ comment งานน้องได้แบบ คือน้องต้องการแก้ตอนนี้เราก็เดินไปหาที่โต๊ะพลอยเลยแต่ว่ามันต่างจากตอนที่เราจ้างพาร์ทไทม์คือเราต้องโทรหาเราต้องอะไรเงี้ยมันก็ช้านี่พอมีพลอยมามันก็ ร่นเวลาเราค่อนข้างพอสมควรครับผม
โอเคค่ะก็ น้องพลอยก็มีส่วนช่วยในโครงการแล้วก็องค์กรได้เยอะเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
thank you นะพลอยนะ Thank you นะ คุณมือ จับมือจับมือ
โอเคต้องขอบคุณพี่ต้อมมากๆนะคะ
จุดจุด นี่มาดูงานตัวเองนี่ นี่ใช่ไหมใครทำเนี่ยใครทำ เดี๋ยวนะดู นี่พลอยออกแบบใช่ไหมนี่ ใครทำ มา สวยไหม สวยไหม โอ้โห
<laughs> น้องก็ happy
น้องก็ happy
โอเค
Very good
โอเคค่ะ
very good thank you very much โอเค
โอเค ขอบคุณพี่ต้อมมากนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่จอยอยากถามพลอยว่าที่พลอยเข้ามาทำงานในองค์กรเนี่ย6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยพลอยรู้สึกยังไงบ้าง
ผู้ชาย ปีนี้ อยากดีปีนี้เจ็บ
อ๋อภูมิใจ
ผู้ชาย
ภูมิใจ
ปีนี้อยากดี
มีเงินใช้หนี้ ใช่ไหม
ปีนี้ เจ็บ
มีเงินเก็บ
ปีนี้เจ็บ
โอ้ โอเค มาทำงาน มีเงินใช้หนี้มีเงินเก็บนะคะน้องบอกว่าน้องภูมิใจที่ได้เข้ามาทำงานในองค์กร มีความสุขไหม
ดีกว่าผู้ชาย
โอเคมีความสุขในการทำงานกับเพื่อนร่วมงานเนี่ย พี่ๆเนี่ย รู้สึก happy กับพี่ๆไหมในการทำงาน ชอบไหม ชอบมาทำงานในองค์กรแบบนี้ไหม
ดีค่ะ ดีค่ะ
โอเค โอเคนะ <laughs> โอเคค่ะน้องพลอยก็ จากการที่เราได้พูดคุยกับน้องพลอยแล้วก็ทำงานกับ น้องพลอยมาตลอดระยะเวลา6 เดือนที่ผ่านมานะคะเราก็รู้สึกว่า น้องพลอยก็พยายามพัฒนาตัวเองนะคะที่จะอยู่ร่วมกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็ต่อไปก็อาจจะ ค่อยๆพัฒนาไปนะคะเพื่ออนาคตของน้องเองนะคะสุดท้ายนะคะจอยก็ต้องขอขอบคุณในนามของตัวแทนมูลนิธิสื่อสร้างสุขนะคะต้องขอขอบคุณทาง บริษัทนะคะ King Power Corporation จำกัดนะคะในการจ้างงานคนพิการนะคะในปี 2567 นี้นะคะขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย